คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเคแล้วก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะในช่องของ Chip Smith ครับเพื่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับนะรอบนี้มาดู lucky แล้วกันจริงๆมันเลยเวลามาแล้วครับผมแจ้ง3โมงถึง4โมงใช่ไหมตอนนี้มัน4โมงนิดๆครับแต่ว่าในตัวของ lucky เกมที่เข้านะครับมีกาเนชามาด้วยนะครับแล้วก็ผู้พันไปตายสาวถ้ำมาแล้วรอบเที่ยงผมก็ไปโดนสาวถ้ำมาแล้วเหมือนกันครับนะเลื่อนไปเลื่อนมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับดูรับทราบนะครับเพราะฉะนั้นต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะเดินทางกันที่ bet กลางๆที่เราถนัดเหมือนเดิมครับวันนี้ สำหรับกาเนชานะไม่ได้เล่นหลายวันโอ้โหมีวัวแบบนี้อยากเข้าซื้อเหลือเกินนะครับเป็นสูตรเก่าๆนะครับเห็นวัวเยอะๆแล้วก็ต้องจัดครับเอ้ย จัดไป ทุนเข้า 3,000 ครับทุนมาจากนั่นแหละทุนมาจากไอ้สาวถ้ำรอบเที่ยงนะครับเล่น ไม่เอาทุนเข้า 3,000 ไอ้เหี้ยเล่นไปเล่นมาเหลือ 3,000 นะครับโอ้ยดอกนี้วายล็อก2ตัวผางเข้าไปฟรัมกันไปคูณ18 464ครับเยโด ก็เลยโยกมาเล่นรอบบ่ายแทนนะครับ โยกมาเล่นรอบบ่ายนี้เป็นกาเนชาแล้วกันนะฮะ โอเค 491.40 ครับสวยงามพระราม7สวยงามพระราม8นะครับ สำหรับสมาชิกกลุ่ม Lucky Time นะเพื่อนนะ ใครที่สงสัยว่ามันคืออีหยังนะครับมันก็คือกลุ่มพูดคุยเนี่ยเพื่อนครับมีแฝงไปด้วย การแจ้ง Lucky Time นะครับจากพวกผมนะพวกเรานะ แค่นั้นแหละเป็น community ครับพูดคุยครับอย่างน้อยเข้าไปเล่นไม่แตกแต่ก็ได้แนวทางได้ความรู้ครับ <laughs> นะเพราะว่ามีเพื่อนๆที่คอยเล่นแตกแล้วก็บอกคอยชี้นำอยู่ด้วยนะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค โอ้โห scatter มา3ตัวแต่ไม่เข้าว่ะเชโดเจมาเคต่อเนื่องไหมเพื่อนเคไหมเพื่อนโอ้โหเคมาอีกชุดนึง ให้ <laughs> ขาดทุนนิดนึงว่ะ โอเคเปิดแรกขาดทุนนิดนึงครับแค่ส่งกันบ้านก่อนเพราะต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับเล่นไปคุยไปครับอย่าเพิ่งหงุดหงิดครับผมเล่นไปคุยไปแคปส่งกันบ้านไปเรื่อยๆครับอัปเดตครับถ้าสมมติว่ามันไม่ดีจะได้บอกว่ามันไม่ดีแล้วก็ไม่ต้องตามมานะครับแต่ถ้ามันดีก็แล้วแต่พิจารณาวิจารณญาณของเพื่อนๆเองนะครับผม ทางที่ดี คือถนนราดยางครับเพื่อนครับโอ้โหวัวมาอีกแล้ว วัวมาอีกแล้วแต่เราแข็งใจไว้ก่อนดีกว่า <laughs> พิมพ์บอกเพื่อนๆสักครู่นะครับ บอกว่าเราได้กำไรนิดหน่อยเอ้ยขาดทุนนิดหน่อยไม่ต้องตามมา แต่เราไปต่อเราไม่ยอมครับ เราไม่ยอมครับวันนี้เรายังไม่มีกำไรเลยนะครับ เฮ้ย รอบเที่ยงอ่ะถือว่าโชคดีไปตรงที่มันยังกลับมาให้เท่าทุนนะแต่รอบนี้ถ้าหมดก็คือขาดทุน 3,000 ครับวันนี้ ร้อง แล้วก็มีไอ้พี่คิงโพดำนะครับคิงโพดำมาท้าผมไว้ด้วย ผ่านเข้าไปดอกนี้ มาท้าให้เล่นวัว ทุน500ให้เวลา15นาที ก็เดี๋ยวไปจัดให้แล้วกันครับไม่ถ้าไม่เล่นวันนี้ก็เล่นพรุ่งนี้นะดูก่อน นะครับจริงๆมีวัวเข้าด้วยนะรอบนี้ แต่ว่าไม่เลือกที่จะเล่นเลือกที่มาเล่นกาเนชานะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วโอ้โหมีวัวกรอบทองมาครับจัดอีกเปิดนึงครับ ที่เบ็ด12ครับ มาดูรอบนี้จะยังมีกำไรหรือเปล่า นะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องคือวัว นะฟอร์จูนออกผมเล่นไปแล้วเมื่อวานทุน500แล้วก็แตกแล้วด้วยนะวันนี้มันเลยมาท้าผมนะครับมันเป็นบ้าบอคอระฆังอะไรของมันนะครับ อยู่ดีหาว่าผมสดจังเลยวะ <laughs> สดบ้าอะไรตอนกูเสียกูไม่บอกมึงหรอก เดี๋ยวนี้ challenge ท้ากันเยอะนะครับคนนู้นท้าคนนี้คนนี้ท้าคนนั้นนะครับ อะไรกันครับเนี่ย มีเพื่อนสมาชิกบอกว่าให้ผมไปเล่น cover กับคนนั้นคนนี้ด้วยนะ บอกให้ไปเล่นกับผู้พันก๊อฟนะ ตายพอดี คนหนึ่งบ้าซื้อ นะ คนหนึ่งบ้าปั่น จะบ้ากระมัง รู้สึกว่าผู้พันช่วงนี้หมุนไคเชียนตันตลอดเลยนะครับ เมื่อก่อนแอบแซวผมอยู่นะบอกมึงหมุนตันอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวนี้ตัวเองก็หมุนตันปะโถ มาเบิ้ลไอ้ เย่เย่ เย่เย่เอาลูกสิบมาคิวมาเพื่อนไอ้อย่าเต็มแผง อย่าเจ๊งนะเพื่อนดอกนี้ เหลือดอกสุดท้ายน่าจะเจ๊งทุกคน2เปิดแล้วนะ2เปิดที่เราขาดทุนนะ ได้ลูกสิบมา ได้ลูกสิบมาอีกนิดหน่อย โอเคเจ๊งอีกรอบนึง2เปิดนะครับ กำไรนิดๆหน่อยๆครับแคปส่งกันบ้านเพื่อนครับบอกเลยว่าอย่าตามมาครับ2เปิดแล้วที่เราขาดทุนนะครับแต่ถามว่าเราพอไหมเราไม่พอครับเราไปต่อครับ <laughs> จะพูดเพื่อ นะเพราะว่าวันนี้ยังขาดทุนอยู่นะครับเท่ากับตอนนี้ทุนเราวันนี้เหลืออยู่ 2,400 ยึดเป็ดเบ็ด12ไม่จ่ายครับอาจจะต้องขยับเบ็ดเล่นนะ ดูก่อน เข้าซื้อที่ทรงเดิมๆนะทุกคนนะเดี๋ยวเจอวัวเจอ scatter ก็จัดไปครับมันเป็นเทคนิคเดิมๆครับเคยเล่นไว้เมื่อก่อนนะ เจอวัวเจอ scatter ก็จัดไปครับ bet 12อีกรอบนึงแล้วกันให้มันมีกำไรบ้างเถอะ หรือมึงจะไม่มีกำไรเลย นะ ดอกนี้ชุดแรกลูกเจลูกคิวครับไอโชคอีเอไอโชคอีลูก10มาอย่างนี้โอ้มีอะไรอ๋อได้พวงมาลัยครับเบากริบ เอมาทำอะไรแถวแรกครับ ไอ้ จริงๆเขามีชื่อยาวนะครับเอกชื่อเขายาวหน่อยฮะเขาชื่อมีรุนะรอดอมังแงะนะฮะ ไอโชคชื่อยาวเหมือนกันครับ มีดอและรอแซรุนะ โอ้ยวัวมาสองสุดท้ายยังไงกูเจ๊งอีกแล้วครับเปิดนี้ทุกคนย่ำแย่ ย่ำแย่แม่ขอ เย็ดนอ พอพูดชื่อจริงมันปุ๊บมันไม่ให้เราเลยนะฮะ เฮียยอมหมดหน้าตักเลยแล้วกันมา กูมันไส้เหลือเกิน ยอมหมดหน้าตักครับวันนี้ไม่แตกก็แดกกูให้หมดครับแค่นั้นแหละมาเพื่อน โอ้ยวัวมาใครเด้งมาอีกอะเด้งมาให้เกมกูกระตุกเล่นๆ ไปโอ้ยโชคไอ้โชคไอ้โชคจริงๆไอ้เอกไอ้โชคนี่มีลูกนะครับมีลูกชายเขาครับ เขาชื่อว่าเดี๋ยวรุ่นดอกนี้ก่อนโอ้โหไม่เข้า เขาชื่อเซมาอับดุลลอยะ ลูก10ดอกนี้ โอ้โหพวงพุ่มพวงทั้งแถวครับคูณ12ผางก็ไป 2,400 เยดโดได้ผลว่ะกูนึกว่ากูจะตายแล้วครับยอมทิ้งหน้าตักแล้วนะเมื่อกี้ ยอมทิ้งหน้าตักแล้วครับโอ้โห เซมาอับดุลลอยะครับเยดโด 2628.00 มาต่อดิเพื่อนสักชุดก่อน สักชุดอย่าเพิ่งหยุด สักชุดอย่าเพิ่งหยุดสักชุดหมายความว่าเสื้อที่ใส่ไว้แล้วนะครับ คือซักชุดครับอะไรวะ เล่นมุกเหี้ยอะไรวะ 4005เลขสวยอีกแล้วแคปส่งกันบ้านครับเมื่อกี้บอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องตามมาครับรอบนี้แคปส่งแล้วแต่ดุลยพินิจของเพื่อนๆแล้วแต่จักรยานของเพื่อนๆครับ นะครับการใช้จักรยานครับใช้ให้เป็นใช้ให้ดีใช้ให้ถูกครับ นะผมบอกแล้วว่าเพื่อนๆไม่ต้องตามมาแต่กูไปต่อครับนี่ไง นี่มีคนแตกมาด้วยนะครับนั่นอุตส่าห์บอกแล้วว่าอย่าตามมานะครับยังจะมาเล่นนะครับ ให้กูแตกคนเดียวก็ไม่ได้ <laughs> นะมีไปหลายเกมกันครับทุกคนครับ ไปกันมาหลายเกม จริงๆมันเลยรอบมาแล้วแหละแต่ว่าก็นั่นแหละยังถือว่ายังอยู่ในรอบแล้วกันเพราะผมตามเก็บเกมในรอบ Lucky Time เงี้ยเพื่อนครับถามว่าเราจะพอแค่นี้ไหมเราไปต่อครับ กำไรเรายังอยู่แค่1,000ครับวันนี้จริงๆนิดๆหน่อยๆก็สะสมไปนะเพื่อนๆนะ PG ช่วงนี้กวนส้นตีนโอ้โหมี scatter มีวัวครับจัดอีกดอกนึงแล้วกันมาเอาให้ยับยับกันไป ไม่แตกก็แดกไว้หมดครับ เฮ้ยไม่ได้ทำคลิปอีกเลยช่วงนี้นะลูกศิษย์ไปก่อน มี Y ไหมเป็น J ไปสวยงามครับ Y ล็อกอย่างนี้ได้อะไรเอ่ยได้10ครับชุดหนึ่งเต็มแผงไปดีเต็มแผงไปดี EA ว่าไงเพื่อนแม่ ผมเพื่อนโชคครับโชคลงมาหน่อยเพื่อนโชคไม่ลงมาให้ ไอ้บังไอ้บัง เจไปสวยงามครับล็อกอย่างนี้กินได้10ได้เคครับชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกแล้วครับ8 8 8 8 8 8 8 8ครับโอ้โหลูกคิวต่อเนื่องครับเยโดมาดิเพื่อน ได้เอไปครับ60ครับเบากริบ EA เนี่ย 1242ครับ เหลือ5 free spin ครับได้ลุ้นหน่อยเพื่อน มาหน่อยดิเพื่อนอย่ากลิบเพื่อน3ครับ3ฟรีเพื่อนโอเค10เกือบยกแผงไปลูกเจต้องลงแล้วครับแถว3สวยงามพระราม7ครับโอ้โหอย่างนี้มีวายเข้าแล้วครับล็อกคิวไปสวยงามได้วายอีกชุดหนึ่งครับเพื่อนครับรอบนี้ไอโชคจะเข้าข้างเราไหมฮะไอผมเพื่อนโชคครับผมไม่เพื่อนโชคครับเคอย่างนี้ครับเคเต็มกระดวยครับ5,760ครับเยโด โอ้โหได้กะหรี่เพิ่มอีกนิดหน่อยครับเหลืออีก2 free spin ครับเพื่อนครับยังไงดิยังไงดิยังไงดิ10,000แล้วนะครับ10,000แล้วนะครับเยโด10,000นะครับไม่ใช่กำไรนะครับรวมทุนแล้วนะ10,000ไอ้สัตว์2ฟรียังมีหมดไหมหมดไหมจบไหมได้วายลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ84ไม่มีตัวคูณเป็นคิวไปครับอย่างนี้ตัวคูณลึกไปหน่อยได้อะไรเพิ่มเติมไหมได้10มาเป็นอย่างนี้ได้วายล็อกอีกชุดแถวที่2ครับโอ้กูภาคไม่หยุดภาคมันเรือหางยาวไปแล้วตอนนี้ได้เคได้คิวไปอีก1ชุดครับคูณ6ไปดอกนี้126ครับโอ้โหจบแล้วครับผม <sighs> ดอกนี้แตก 8,100 ครับแคปส่งกันมาเพื่อนๆครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือบอกเลยว่า PG ช่วงนี้ได้แล้วหนีวิธีของเราครับแค่นี้พอใจแล้วครับไม่พอแจกเพื่อนๆนะครับ <laughs> ได้แค่พอใจนะครับเพราะว่ารวมทุนแล้วเรายังแตกไม่ถึงหมื่นครับแต่ตามที่สัญญาไว้คลิปไหนเราแตกเป็นหมื่นนะไม่รวมทุนนะจัดให้ครับไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อต้นเดือนเราแจกกันไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปกิจกรรมอีกไม่นานเดี๋ยวผมจะฝึกฝีมือให้ดีกว่านี้ครับแล้วมาทำกิจกรรมแจกเพื่อนๆให้ได้ แค่แตกหมื่นผมก็แจกแล้วครับเพื่อนๆครับโอเคเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้นะเพื่อนๆนะ พักซะเหนื่อยเลยกูลุ้นตอนแรกก็3เปิดแรกก็เกือบชิบหายไปแล้วนะครับ bet 12พอปัดขึ้น bet 20กะว่ากูทิ้งหน้าตักแล้วโอเคมันมาให้ว่ะ bet 22 ครั้งแตกหมื่นอย่างนี้ถือว่าได้เรื่องได้ราวมาพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยฮิวเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ นะจบแค่นี้แหละให้ดู2กลุ่มเลยแล้วกันจบละ ไม่ต่อแล้วครับ โอเคเดี๋ยวอาจจะไปเตรียมตัว เล่นกับไอพี่คิงโพดำนะครับไอทุน500เกมวัวหรือไม่ก็เลิกแค่นี้ครับวันนี้เพราะเล่นวันละรอบ2รอบพอคลิปหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับEA ยูฮู